สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel พบกับผมแอดดิวอีกครั้งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังพ่อยกแม่ยกและทีมงาน หมอลำเสียงวิหครวมถึงมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องทุกๆท่าน ที่เข้ามาณตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินทางปัญญาเนาะ ทรัพย์สินทางปัญญาก็คือการที่ ชาวเน็ต เอาคลิปของเหล่าศิลปินเนี่ยดูดออกมา มาเป็นคลิปของตัวเอง แล้วมันสร้างผลเสียอย่างไรครับ มันสร้างผลเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณทำโซเชียลในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วมันเป็น กฎระเบียบของเขาเช่นคุณดึงคลิป จากเข้ามาในช่องช่องหนึ่งแล้วมาเป็นช่องของตัวเองถ้ามันซ้ำกันหรือมันเหมือนกัน คุณอาจจะไม่โดนแต่เขาอาจจะโดน นะครับมันเป็นการคัดลอกหรือการก๊อปปี้ ซึ่งมีการตรวจสอบนะครับ ถ้าคุณ เล่นอยู่บนแพลตฟอร์มนะครับหรือคุณกำลังจะสร้างรายได้โดยหาประโยชน์จากองค์กรหมอลำเสียงวิหค คุณไปเอาคลิปเข้ามา ในคลิปเรียว นะครับก๊อปปี้มาเลยแล้วเปิดสร้างรายได้ กำลังรายได้ขึ้นเลยกำลังปังเลยกำลังเฮงเลย แต่มาสะดุดตรงที่ว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของเพลงไม่พอใจ ศิลปินไม่ชอบเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ขอ อนุญาตเขา คุณไม่มีมารยาทนะครับ คุณผิดนะครับเพราะอะไรครับ เพราะคลิปที่ไปโพสต์โซเชียลเนี่ยแม้ให้เครดิต ก็ผิด บอกเลยนะกรมทรัพย์สินทางปัญญาเตือนชาวเน็ตนะครับคัดลอกทำซ้ำหรือแม้แต่นำภาพคลิปของผู้อื่นมา เผยแผ่ก็ผิดอยู่ดีนะครับนอกจากว่าภาพนั้นเป็นภาพที่ไม่ล่อแหลมจนเกินไปเป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพที่สดใสอย่างน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อนกนะที่เขาถ่ายกันตามเวทีอะไรอย่างเงี้ยนั่นลงได้แล้วเราก็มาพูดต่อกันเอามาพูดวิจารณ์วิเคราะห์ พูดในสิ่งที่เราเห็นว่าเราไปพบเจอมาอย่างไรเราประทับใจอะไรแค่ไหนอย่างไรเราพูดได้เพราะอะไรครับ ไม่ใช่เราเป็นนักพูดนะแต่ว่าเราพูดเพราะว่าหนึ่งคือเราพูดออกมาจากใจครับเราต้องการพูดหรือต้องการใช้เสียงของเราเนี่ยให้ทุกคนรับรู้ว่าโอเคพวกคุณมาฟังเราพูดเนี่ย พวกคุณจะได้รู้ไงว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วมีการทำอะไรบ้างมีการ ไปที่ไหนมีสตอรี่ต่างๆที่ผ่านมาเขาทำอะไรเขาเป็นอย่างไรแล้วเขาอยู่กินอย่างไร เขาอยู่กินกันที่ไหนเขากินอะไรบ้าง มันคือการอัปเดต อัปเดต อัปเดต อัปเดตต่อไปเรื่อยๆใน EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 ไปเรื่อยๆนี่คือการพูด คือการที่เราหาข้อมูลมาจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการเอาคลิปของเขามาลงดูดมาลง โดยที่ไม่ใช้สมองไม่ได้ใช้อะไรเลยคุณไปเอาสมองเข้ามาคุณไปเอาคำพูดเข้ามา แล้วคุณก็เอามาลงคลิปของตัวเองเพื่อให้เกิดรายได้ไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่คุณควรทำคือ1เลยนะ คุณควรจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแอดเนี่ยแอดไม่กล้าที่จะไปเอาคลิปเข้ามา เคยทำผิดนะครับเคยคิดที่จะเอาคลิปมาลงอีกครั้งหนึ่งแต่กลัวที่จะ มีปัญหาเพราะว่ากลัวจะไปซ้ำกับเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาตัดต่อในแบบของเราเนี่ย ถ้ามันตรวจสอบขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องซ้ำอยู่ดี เราก็เลยแบบว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเอาเป็น พูดวิเคราะห์ดีกว่าพูดในเชิงวิเคราะห์นะเราในถนัดสายอ่านข่าวนะครับเราก็จะอ่านข่าวแล้วก็จะพูดในส่วนที่เป็นประเด็นนะครับแล้วก็พูดให้กำลังใจศิลปินพูดไปในทิศทางที่ดีทิศทางบวกเพื่อให้ ศิลปินเนี่ยเกิดความ จรรโลงใจในการรับฟังแล้วก็เกิดมีกำลังแรงใจในการทำงานอันเนี้ยดีมากๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่อยากให้ทุกคนได้ เข้ามาฟังแล้วลองคิดตามดูนะครับว่า มันไม่คุ้มหรอกกับการที่คุณเอาคลิปคนอื่นมาเผยแพร่ต่อสาธารณะ แม้จะให้เครดิตแล้วมันก็ล้วนนะครับล้วนผิดกฎหมาย หากเจ้าของผลงานได้รับผลกระทบเนี่ย เขาสามารถที่จะฟ้องร้องคุณได้เลยนะครับ อันนั้นคือไม่คุ้มเลยนะไม่คุ้มจริงๆนะครับแต่ตอนนี้เจ้าตัวก็คือเหมือนกับว่ายุ่งๆอยู่อะเนาะนกพงศกรก็ กำลังจะกลับจากเกาหลีแล้วนะครับรอดูพ่อจ๋ากลับจากเกาหลีแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามาภาวนาให้พ่อจ๋าเนี่ยหายไวๆดีกว่า หายไวๆเพื่อที่จะได้ขึ้นโชว์นะขึ้นโชว์แล้วก็เพื่อที่จะได้คู่กับน้องอายสุดที่รักของพวกเรา เนี่ยแหละคือสิ่งที่เหล่าแฟนคลับเขาอยากเห็น นะครับน้องอายกับพ่อจ๋าสไตล์เกาหลีหัวใจเดิมอะไรประมาณนี้หน้าใหม่ สไตล์เกาหลีแต่หัวใจเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็เอามาฝากทุกท่านละกันนะครับยังไงก็เอาไป เป็นข้อคิดละกันนะสำหรับเรื่องของ ลิขสิทธิ์นะครับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนาะยังไงก็ ลองใช้สตินิดนึงนะครับถ้ายังอยากที่จะอยู่ องค์กร หมอลำเสียงวิหคต่อไป แล้วก็ทำข่าวเกี่ยวกับหมอลำต่อไปนะครับ คุณควรที่จะแชร์ดีกว่า แชร์คลิปของเขาแชร์สิ่งที่เขาลงในสตอรี่หรือเรื่องราวต่างๆ คุณแชร์ออกไปให้คนอื่นได้รับรู้นะครับ หรือถ้าคุณจะทำคลิปเหมือนแอดดิวนะครับ คุณก็วิเคราะห์ในทางที่ดีนะ ข้อเสียทุกคนมีหมดครับ ทุกคนมีมุมขาวมุมดำอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกพูดด้านไหนแอดดิวไม่เคยสนใจนะครับว่าทีมงานเสียงวิหคจะทำผิดพลาดอะไรมาก่อน จะเคยผิดพลาดจะผิดอะไรมาหันอะไรขนาดไหน แต่เราเลือกที่จะพูดในส่วนที่ดี เราก็พูดได้ใช่ไหม ในเมื่อเราเลือกแล้ว คุณได้ฟังแล้วทำไมเราไม่ส่งพลังให้แก่กันและกันนะครับ ก็แค่นั้นเองนะส่งพลังให้แก่กันและกันนะครับ เสียงวิหคจงเจริญครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ